ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นนะครับ ในส่วนของ iPad Gen สิบ นะครับ ก็ได้มีข่าวในส่วนของ iPad Gen เก้า ออกมากันเยอะนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตของ iPhone ก็ดี iPad Pro หรือ iPad Air ห้า ก็ดีนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีข่าวหลุดออกมาในส่วนของ iPad Gen สิบ นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจาก สิบจุดสอง นิ้วเป็น สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ใช้ชิป A สิบสี่ Bionic และเป็น ห้าจี นะครับ ในส่วนของกล้องนะฮะ คาดการณ์กันว่านะครับ จะเท่าเดิมก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้ว แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเหมือนเดิม และในส่วนของ Memory แจ้งมาว่านะครับ จะมีอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกเหมือนกับ iPad Gen เก้า นะครับ ราคาก็ยังเท่าเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ ในส่วนของการเปิดตัวนะครับ เห็นแจ้งมาว่าก็ในช่วงเดิมก็คือช่วงสิ้นปีนะครับของ สองพันยี่สิบสอง ก็รอดูครับว่ามีอะไรที่อัปเดตใหม่ๆ ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับในส่วนของ iPad Gen สิบ นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ